ทุกท่านนะครับ ใครเข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ ทั้ง หนึ่งพันเก้าร้อย คนครับ <coughs> กดไลค์ไปรัวๆเลยครับ สวัสดีทั้ง สามพัน คนนะครับ จริงๆวันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะไลฟ์ นะฮะ บังเอิญว่า พอพักผ่อนค่อนข้างดีขึ้นแล้วบังเอิญมีประเด็น นิดหนึ่งที่เกี่ยวข้องครับ ใครเข้ามาแล้วสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอาการผมตอนนี้ดีขึ้นเยอะมากครับดีขึ้นเยอะมากวันนี้ลองเดินวนดู นะฮะในที่ที่ผมอยู่ ก็เดินได้ดีขึ้น เพียงแค่ว่ายังเหนื่อย เท่านั้นเองครับแล้วก็เดี๋ยว อันนี้เนี่ย ผมไปไหนไม่ได้ก็ยังไม่ได้ถอดแต่เดี๋ยวพรุ่ง คืนนี้ว่าจะ หาวิธีถอดด้วยตัวเอง เพราะว่าช่วงนี้ ไม่ไปไหนเด็ดขาดครับมันโควิดมันเยอะ นะฮะสวัสดีทั้ง <coughs> หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนนะครับใครเข้ามาแล้วสวัสดีกันหน่อยครับ สวัสดีกันหน่อยนะครับพิมพ์คำว่ารักแล้วกันนะฮะความรักของเราจะทำให้อยู่ได้พิมพ์คำว่ารักเยอะๆรักเยอะๆครับขอคนละสิบแชร์ขอคนละสิบแชร์ครับวันนี้สบายๆครับ ใครไม่ว่างไม่ต้องดู วันนี้สบายๆใครไม่ว่างไม่ต้องดู นะฮะใครไม่ว่างไม่ต้องดู นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้ววันนี้ผมมีความรู้สึก ผมอยากพัก พูดตรงๆครับผมอยากพักแต่เพียงแค่ว่าผมมีความรู้สึกว่าเกิดเป็นคนไทยมันยากเหลือเกิน เกิดเป็นคนไทยเอาเปรียบถูกเอาเปรียบตลอดเวลา นะฮะก็เลยมีความรู้สึกว่าอาจจะไลฟ์แค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับ สิ่งสำคัญที่สุด <coughs> ใครเข้ามาแล้วนะครับ กดแชร์กันขึ้นไปเลยครับ นี่คือเอกสารที่ผมรู้สึกว่า มันลิดรอนสิทธิและเสรีภาพของพวกเราเป็นคนไทย ผมถามนิดนึงประเทศนี้เป็นของใครพิมพ์ครับประเทศนี้เป็นของใครพิมพ์ให้ผมนิดนึงให้ชื่นใจประเทศนี้เป็นของใครประเทศนี้เป็นของพวกเราไหมถ้าประเทศนี้เป็นของพวกเราพิมพ์ว่าประเทศไทยเป็นของพวกเราพิมพ์เลยครับพิมพ์ว่าประเทศไทยเป็นของพวกเราครับพิมพ์ว่าประเทศไทยเป็นของพวกเรา นะฮะเราตอกย้ำเสมอว่านี่คือสิ่งที่เราเกิดมาแล้วเรารักที่สุดคือประเทศไทยของเราเพราะฉะนั้นใครจะมาเอาเปรียบพวกเราไม่ได้ทั้ง สองหมื่นสองพัน คนพิมพ์คำว่าประเทศไทยเป็นของใครถ้าประเทศไทยเป็นของเราพิมพ์ว่าประเทศไทยเป็นของเรา วันนี้ นะครับใครไม่สะดวกไม่ต้องดูนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรที่แบบ วุ่นวายมากเพียงแค่ผมอยากจะสร้างความชัดเจน สิ่งสำคัญคืออะไรรู้ไหมเราจะอยู่ด้วยกันแบบไม่ถูกใครเอาเปรียบ เราจะอยู่ด้วยกันแบบสมองจริงๆเราจะใช้สมองใช้หลักการและใช้สิทธิ์ของเราสำคัญที่สุดเลยคือความเป็นมนุษย์ ความเป็นมนุษย์ไม่ใช่เงินนะครับความเป็นมนุษย์ไม่ใช่เงินนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ จดหมายฉบับนี้เป็นจดหมายที่ผมว่าหลายๆคนอาจจะเห็นบ้างผมขออนุญาตอ่าน อ่านทุกถ้อยคำนะฮะ เรื่องการขอรับการสนับสนุนวัคซีนป้องกัน โรคโควิด สิบเก้า โมเดอร์นา เรียนเลขาธิการสภากาชาดไทย สิ่งที่ส่งมาด้วยบัญชีบัญชีรายชื่อ กำลังพล และครอบครัว ตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดให้กรุงเทพมหานคร เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดซึ่งปัจจุบันเชื้อไวรัสกลายพันธุ์เป็นหลายสายพันธุ์ส่งผลให้มีรายงานการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้น ในการนี้กองพิธีการกรมสารบรรณทหารซึ่งปฏิบัติงานในพื้นที่ดังกล่าว จึงขอรับการสนับสนุนวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ระบุว่าโมเดอร์นา จากสภากาชาดไทยเพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโรคให้กับกำลังพลและครอบครัว โดยมีรายชื่อตามสิ่งที่แนบมา จึงเรียนมาเพื่อกรุณา พิจารณา ขอแสดงความนับถือ พันเอกยุทธศักดิ์พรหมทา พันเอกยุทธศักดิ์พรหมทา นี่คือสิ่งที่เลวร้ายมาก สำหรับคนไทย เกิดเป็นคนไทยมันลำบากมากนักเหรอ คุณเป็นใครอ่ะ คุณจะต้อง ได้มากกว่าคนอื่น เอาเปรียบคนอื่น ทำไมอ่ะ ทำไมคุณจะต้องเอาเปรียบคนอื่น ทหารเขาสอนให้เสียสละไม่ใช่เหรอไม่ใช่ตะกะตะกามแบบนี้ และที่สำคัญผมอ่านว่า ทหาร และครอบครัว แคปได้เลยนะครับอันนี้ผมอ่านทุกคำพูดนะทุกคำพูดอ่ะแชร์ไป ว่าจะไม่ให้แชร์แล้ววันนี้คุณแชร์ไปกองทัพบกแชร์ช่วยผมแชร์ไปกองทัพบกแชร์ไปกองทัพเรือแชร์ไปกองทัพอากาศ แชร์ไปกระทรวงกลาโหมแชร์ไปทำเนียบรัฐบาล แชร์ไป รวมถึง หน่วยงานราชการทุกที่กรมตำรวจ คุณแชร์ไปแชร์ไปให้มันทะลุเลยผมไม่สนใจวันนี้ยอดคนดูเท่าไหร่คุณแชร์ไปเพราะทุกแชร์ของคุณขอคนละสิบแชร์ทุกคนแชร์ไปทุกแชร์ของคุณจะสร้างมาตรฐานไม่ให้ใครข่มเหงเจ้าของประเทศคือพวกเราคนไทยแชร์ครับช่วยแชร์นิดนึงคุณแชร์ไปได้เลยคุณจะแชร์ไปไหนแชร์ไปให้หมดเชื่อผมพลังที่คุณแชร์มันจะเป็นพลังที่จะทำให้พวกมันต้องเปลี่ยนแปลง ต้องเปลี่ยนแปลงเห็นแก่ตัวมาก ออกมายอมรับสารภาพทุกอย่าง การรับสารภาพของคุณมันไม่ได้หมายความว่ามันจบแค่นี้ มันไม่ได้จบแค่นี้แชร์ก่อนครับขอทุกคนเลยผมขออันนี้ตอนต้นว่าจะไม่แชร์แล้วขอคนละยี่สิบแชร์แชร์ทุกหน่วยงานราชการเพราะมันจะไปเจอทั้งครอบครัวของเขานะครับเหล่าบรรดาแม่บ้านทหารบกทั้งหลายแหล่เหลือบลิ้นแลลายทุกสิ่งอย่างคุณเอาเปรียบเจ้าของประเทศคนไทยได้อย่างไร คุณทำแบบนี้ได้อย่างไรชายชาติทหารเขาทำกันแบบนี้ใช่ไหมออกมาปั๊บบอกว่ารู้สึก เป็นการกระทำส่วนบุคคล ผมถามนิดนึงว่าคุณ พวกเรามีสมอง การออกหนังสือถูกต้องหลักการทุกอย่างตามยศถาบรรดาศักดิ์ตามตำแหน่งทุกอย่างแบบนี้ พอมีปัญหา หัวหน้าสังกัดจะมาลงโทษคนที่ออกจดหมายเป็นไปไม่ได้โคตรโง่เลยระบบราชการมันผิดมันก็คือผิดมันจะไปหาแพะไม่ได้ตั้งคณะกรรมการสอบด่วนมึงจะสอบทำไมสอบมึงทั้งกองทัพแชร์กันไปอีกยี่สิบแชร์ทำแบบนี้กองทัพทำผิดหรือทำถูกพิมพ์ <coughs> พิมพ์ครับอย่าไปกลัว อย่าไปกลัวเราอย่าไปกลัวทำแบบนี้กองทัพทำผิดหรือทำถูกครับทำอย่างนี้กองทัพทำผิดหรือทำถูกทุกคนพิมพ์เลยครับพิมพ์นะฮะสำหรับความรู้สึกผมกองทัพทำผิดครับนะฮะทุกคนพิมพ์พิมพ์เอาไว้เป็นที่ระลึกพิมพ์เอาไว้คุณพิมพ์เอาไว้เดี๋ยวผมเซฟไว้บน iCloud ให้ทุกคนพิมพ์เอาไว้ให้รู้ว่า เป็นการกระทำผิดต่อเจ้าของประเทศคือคนไทยนะครับพิมพ์ไปครับพิมพ์ไปว่าการกระทำแบบนี้กองทัพทำผิดหรือทำถูกพิมพ์ไปกองทัพทำผิดหรือทำถูกพิมพ์ไปนะครับไม่ต้องไปตั้งคณะกรรมการสอบว่าโดยพละการไม่มีทางถ้าไม่จับได้ ถ้าไม่โป๊ะแบบนี้ จะตั้งคณะกรรมการทำไมไม่เกี่ยวเลยกรรมการคุณไปตรวจสอบกันเองแต่นี่คือผิดซึ่งหน้า ผิดซึ่งหน้า ผิดซึ่งหน้าต่อเจ้าของประเทศคือเราเป็นคนไทยเพราะฉะนั้นขอคนละยี่สิบแชร์และพิมพ์ครับว่าการกระทำแบบนี้คุณคิดว่ากองทัพไทยผิดหรือถูกคุณพิมพ์ครับเพราะว่าเราเป็นเจ้าของประเทศเราสามารถใช้สมองของเราได้ผิดหรือถูกอย่าไปสนใจเพราะว่าถ้าใช้กระบวนการอย่างอื่นเขาก็ไปบังคับกระบวนการบอกให้เขาถูกอีกแต่ความผิดและความถูกมันอยู่ที่ common sense ผมบอกแล้วนะครับว่าคนเราเนี่ยมันมีสิ่งที่ประเสริฐที่สุดคือสมองถ้าไม่โง่จริงไม่สามารถทำแบบนี้ได้ผม confirm ผม confirm ฮะเพราะฉะนั้นนะครับจงจดจำไว้เลยว่านี่คือการเอาเปรียบกัน เอาเปรียบเจ้าของประเทศ เอาเปรียบคนอื่น คุณก็มีสองมือทุกคนก็มีสองมือผมก็เสียภาษีแล้วทำไมล่ะอยากได้เหรอแสดงว่ารู้กันนะ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนอะไรจะพาคุณรอดแล้วทำไมคุณเห็นแก่ตัวแบบนี้ทำไมคุณเห็นแก่ตัวแบบนี้นะครับวันนี้วันนี้ว่าจะไม่แรงนะฮะเอาเป็นว่าไม่แรงแล้วกัน <coughs> ทำไมคุณทำแบบนี้แชร์ไปนะครับขออีกคนละสิบแชร์ขออีกคนละสิบแชร์แล้วถามว่า กองทัพบกทำอ่ะไม่ต้องกองทัพบกหรอกกระทรวงกลาโหมทำแบบนี้ผิดหรือถูกพิมพ์ครับพิมพ์เราอย่าไปกลัวจำไว้กฎหมายไม่ได้มีเอาไว้แกล้งคน กฎหมายมีเอาไว้ต่อสู้ถ้าเรามั่นใจเราต่อสู้ได้ บอกได้เลยเราต้องมั่นใจใครมั่นใจพิมพ์คำว่ามั่นใจ พิมพ์คำว่ามั่นใจพิมพ์วันรัวๆคำว่ามั่นใจมั่นใจมั่นใจพิมพ์กันคนละสิบครั้งให้มันรู้ให้มันมีพลังพิมพ์กันคนละสิบครั้งทุกคนต้องมั่นใจพิมพ์กันคนละสิบครั้งสิบครั้งเลย ดูซิมึงจะขโมยสิทธิ์ของชาวบ้านได้ยังไงอยากจะรู้จะไปฉีดให้ทหารนายพลแม่บ้านคนใช้ตั้งแต่เริ่มจะฉีดให้แคดดี้สนามกอล์ฟแล้วนะพวกมึงนะมึงไม่เคยเห็นหัวคนไทยเลยนะมึงทำได้ยังไงแต่นี้ก็จะมาโทษว่าพละการขอโทษนะฮะ คนไทยมีสมองนะเว้ยคำว่าพละการไม่มีถ้า head letter official letter reference letter ถูกต้องมึงขึ้นศาลโลกมึงก็แพ้ขอโทษนะฮะเดี๋ยวจะพาขึ้นสักวันหนึ่งดีไหมเนี่ย ยังไงมึงก็แพ้นะฮะบอกได้เลยไม่ต้องกลัวกลัวไม่กลัวพิมพ์กลัวไหมคุณกลัวทหารไหมกลัวไม่กลัวพิมพ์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 ไปเลยฮะพิมพ์ไปเลย นี่คือสิ่งที่คุณณวัฒน์อยากพักมากกว่านี้ตื่นขึ้นมาแล้วพักไม่ได้ พักไม่ได้จริงๆพักไม่ลงนี่คือเรื่องแรก บอกแล้วนะ อย่ารังแกกันนะถ้ารังแกกันโดนแน่นอน มาถึงอีกหนึ่งเรื่อง <coughs> จะอ่านจดหมายฉบับนี้ให้ฟัง ใครอยากแคปแคป ใครไม่ว่างไม่ต้องดูแคป ของสภากาชาดไทยแคปไปเลย หรือถ้าเกิดสมมุติคุณ อยากจะไปหาเพิ่มคุณก็พิมพ์คำนี้ พิมพ์คำว่า ขอความร่วมมือ อ่ะผมอ่านให้ฟังดีกว่าหาไม่ยากหรอกเยอะแยะ ผมจะอ่านตามข้อกำหนดทุกคำนะครับอาจจะเสียเวลาหน่อยเพราะว่าการไม่อ่านที่สมบูรณ์ตามข้อกำหนดเดี๋ยวอาจจะถูกบิดเบือน ด่วนที่สุดหัวกระดาษสภากาชาดไทย ที่อยู่ นะครับ ท่ามกลางมรสุมของพวกเรานี่แหละ นะฮะที่จะเป็นจะตายเนี่ยลงวันที่วันที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่อง <coughs> อ่ะใครอยากฟังขอคนละสิบแชร์ใครอยากฟังเรื่องนี้มันมีประโยชน์มากมันมีประโยชน์มากขอคนละสิบแชร์ นะครับ เรื่องขอความร่วมมือนะครับ ในการ แจ้งจองวัคซีนสำหรับฉีดให้แก่ประธานกลุ่ม ประธานกลุ่ม นะฮะเปราะบางและกลุ่มอื่นๆโดยไม่คิดมูลค่า <coughs> เรียน ผู้ว่าราชการทุกจังหวัด <coughs> อ้างถึงประกาศศูนย์บริหารสถานการณ์ฉุกเฉิน โรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ประกาศณวันที่ แปด มิถุนายนเรื่องแนวทางการบริหารการจัดการวัคซีน สิบเก้า สิ่งที่แนบมาด้วยแนวทางในการบริหารการจัดการวัคซีนสำหรับประชาชนและ และ สภากาชาดไทย ตามหนังสือที่อ้างถึง ศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้มีประกาศเรื่องแนวทางการบริหารจัดการวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ลงวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งได้ให้สภากาชาดไทยเป็นหน่วยงานหนึ่งในการสั่งนำเข้าวัคซีนมาฉีดให้กับประชาชนดังความแจ้งแล้วนั้น ขณะนี้สภากาชาดไทยได้สั่งจองวัคซีนป้องกันโคโรนาไวรัส สิบเก้า โมโดนา <coughs> ระบุยี่ห้อนะครับ จำนวนหนึ่ง <coughs> จาก ผู้แทนจำหน่ายในประเทศไทยผ่านองค์กรเภสัชกรรมเพื่อนำมาฉีดบริการให้ประชาชนกลุ่มเปราะบางกลุ่มต่างๆโดยไม่คิดมูลค่า ไม่คิดมูลค่านะครับตามพันธกิจของสภากาชาดไทยทั้งนี้สภากาชาดไทยจะได้จัดสรรโควต้าวัคซีนจำนวนหนึ่งให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัด <coughs> เพื่อนำไปฉีดให้กับบรรดากลุ่มเปราะบางและกลุ่มต่างๆในพื้นที่โดยมีเงื่อนไขสำคัญว่าต้องดำเนินการฉีดให้แก่ประชาชนโดยไม่คิดมูลค่า และแผนการฉีดวัคซีนดังกล่าวต้องได้รับการอนุญาตจากคณะกรรมการควบคุมโรค และเงื่อนไขอื่นๆตามรายละเอียดที่แนบมา บรรทัดต่อไป สภากาชาดไทยจึงขอความร่วมมือผู้ว่าราชการจังหวัด ได้แจ้งให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดในพื้นที่ที่มีความประสงค์ ซื้อ วัคซีนไปฉีดบริการให้กับประชาชนตามเงื่อนไขดังกล่าวข้างต้นและกรุณาแจ้งมายังสภากาชาดไทยภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยจากขอบพระคุณยิ่งจึงเรียนมาเพื่อทราบ ขอแสดงความนับถือนายเดชบุญนาคเลขาธิการสภากาชาดไทย ผมขอย้ำ บรรทัดนี้ <coughs> อีกครั้งหนึ่งว่า สภากาชาดไทยจึงให้ขอร่วมมือกับผู้ว่าราชการจังหวัดให้แจ้งให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดคืออบจถูกไหมฮะ ในพื้นที่มีความประสงค์จะซื้อ สรุปตอนแรกเหมือน เหมือนการกุศลแต่สุดท้าย ใช้คำว่าซื้อ <coughs> นี่มันคือความเจ็บปวด ผมจะเล่าอะไรให้ฟัง เกิดเป็นคนไทยยากมาก ถูกเอาเปรียบ ถูกทำร้าย ถูกทุกอย่าง วัคซีนไม่เคยมี บริษัทผมพยายามทำทุกอย่างในการหาวัคซีนฟรีหาทุกอย่างตามเงื่อนไขของรัฐลงมันทุกแอปแต่ในที่สุดไม่มี <coughs> จน เอกชนหลายคนพยายามหาวัคซีนจนทุกวิถีทางจนได้โมเดอร์นามา ได้โมเดอร์นามา ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะเรารอพึ่งรัฐบาลก็ไม่ได้เราก็อยากให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดเราก็อยากได้วัคซีนตัวผมก็ไม่ได้นางงามก็ไม่ได้มิสแกรนด์ทุกคนบริษัทพนักงานเป็นร้อยก็ไม่ได้ คุณดูนะสิ่งที่ผมทำเต็มที่ในความรู้สึกของคนคนหนึ่งอ่ะ คนคนหนึ่งคนคนหนึ่งที่เกิดมาเป็นคนไทยเจ้าของประเทศซึ่งถูกพวกคุณเอาเปรียบมาก <coughs> ในที่สุดโรงพยาบาลเอกชนเปิดจอง โมเดอร์นา นี่คือหลักฐานการโอนเงินนะเยอะแยะมากมาย ไม่ต้องไปเปิดเดี๋ยวเอาฉบับย่อๆนะฮะ ผมจองทุกอย่างกับ โรงพยาบาลลาดพร้าว โรงพยาบาลลาดพร้าวในนามบริษัทมิสแกรนด์ ทั้งหมด เขาให้ทำอะไรทำหมด <coughs> เขาให้ทำอะไรทำหมดแล้วผมบอกได้เลยนะนอกจากคำว่าทำหมดแล้วคุณแคปเป็นหลักฐานได้ นอกจากทำหมดแล้วผมใช้เงินของผมเอง ผมตระหนักเสมอว่า โควิดครั้งนี้ มันจะอยู่กับเราอีกไม่ต่ำกว่านับจากวันนี้ไปสองปี อย่างน้อยอีกหนึ่งปี รัฐบาลโกหกเรา รัฐบาลมีแต่วัคซีนที่ไม่จริง รัฐบาลหลอกลวงอันนั้นไว้ทีหลัง เรารู้แล้วเราทำอะไรไม่ได้คุณ ในที่สุดผมตัดสินใจโอนเงินทั้งหมด ให้กับโรงพยาบาลลาดพร้าวเป็นการซื้อวัคซีนส่วนตัว ผมซื้อไปทั้งหมด ผมซื้อไปทั้งหมดบรรทัดสุดท้าย หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดโดส ขออนุญาตปิดเบอร์พนักงานนะครับ เนื่องจากว่าผมทำเป็น Excel เอาไว้ อ่ะ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดโดสอ่ะดูดูข้างล่างหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดโดส total หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดโดส หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดโดสในราคาโดสละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท คุณไปคูณเอา ว่าผมจ่ายเงินทั้งหมดไปทั้งสิ้น เฉพาะค่าวัคซีน ครั้งนี้ สองแสนหกหมื่น สองแสนหกหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบ บาท ขออนุญาตปิดเพราะมันมีเบอร์พนักงาน เพราะว่าเราทำงานด้วยสมอง ทุกอย่างมันอยู่ในนี้หมดเลยอยู่ที่ไหนเราทำงานได้หมด เราลิงก์หมดคุณดูนะ คุณดูเราเสียเงินไปเท่าไหร่เอาไม่เป็นไร ถ้าใครโทรหาก็เปลี่ยนเบอร์อ่ะอ่ะ คุณดู เงินตรงนี้เนี่ย ประเทศไทยคุณณวัฒน์ก็เป็นเจ้าของประเทศไม่ใช่เหรอ ภาษีก็เสียไม่ใช่เหรอ ไม่เคยบกพร่องในหน้าที่ของการเป็นประชาชนเลยตั้งแต่เด็กจนปัจจุบันครับ ผมสัญญากับตัวเองว่าผมจะพยายามหลีกเลี่ยงไม่ทำอะไรที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ช่วยได้ช่วย ฟังพลเอกประยุทธ์คุณอนุทินคุณรู้ไหมทำไมผมถึงจะต้องเกี้ยวกาดเพราะมันถูกกดดันในชีวิตการเป็นคนไทย ผมไม่รู้จะทำยังไงเมื่อรัฐบาลหลอกให้เจ้าหน้าที่ผมจองวัคซีนแล้วไม่ให้ ผมก็เลยตัดสินใจบอกว่า ผมจะออกค่าวัคซีนให้พนักงานทุกคนและครอบครัวของพนักงานด้วยตัวผมเองทั้งหมดมันจึงกลายเป็นตั้ง สองร้อยหกสิบเอ็ด โดส ซึ่งถือว่าเยอะมากและราคา หนึ่งพันห้า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทจองกับโรงพยาบาลลาดพร้าวตามหัวกระดาษเป๊ะเลย จ่ายเงินด้วยตัวเอง เพื่อช่วยประเทศชาติในการปกป้องโควิด ผมไม่ได้อยากละเลิกบุญคุณหรอกผมรู้ว่ารัฐบาลนี้มันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะเอาการเอางานมันเอาแต่เงินกับเจ้าสัววันนี้ผมฟังเจ้าสัวยุให้กู้สุขใจเดี๋ยววันหลังเรามาคุยกันและอารมณ์จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งวันนี้เอาแค่เรื่องของผมก่อนผมขออนุญาตทำให้คุณดูเป็นตัวอย่างแล้วคุณจะกล้า แล้วคุณจะกล้าอยู่ในสังคมนี้โดยที่คุณมีตัวตนคุณเชื่อผม คุยกับคนพวกนี้ต้องเอาหลักฐาน เงินทั้งหมดโอนไปแล้วเรียบร้อยโดยที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวนะทันทีที่ทำทุกอย่างเราทำได้ เราให้เขาไปโรงพยาบาลลาดพร้าว วันนี้คุณผู้ชม เมื่อคืนผมไลฟ์ยอมรับว่าใช้พลังพัง สัญญากับตัวเองว่าวันนี้จะหยุด เมื่อคืนผมหลับจนเกือบตาย ผมตื่นมาสลึมสลือผมนึกว่าผมตายเพราะมันเย็นไปทั้งตัว และผมก็อยู่คนเดียว โชคดีที่มันไม่ตายมันหลับลึก ตื่นมา มีข้อความจากผู้ช่วยผมว่าโรงพยาบาลลาดพร้าว อยากจะขอคืนเงินค่าวัคซีน คุยไปคุยมาเขาบอกโควต้าวัคซีนต้องแบ่งให้สภากาชาดไทย มันคืออะไรครับ ผมทำดีที่สุดในชีวิตของคนคนหนึ่งซึ่งประเทศไทยโคตรยากจนเพราะพวกคุณสร้างความจนให้กับพวกเราเรายังต้องสู้คุณไม่เคยมีวัคซีนให้เราเรายังต้องสู้เราทำทุกอย่างจนควักกระเป๋าเองผมบอกได้เลยผมดูแลพนักงานในออฟฟิศทั้งโครงสร้างประมาณหนึ่งร้อยคนและไอ้ที่เกินมาหลายโดสเนี่ยเบ็ดเสร็จอีกสองร้อย ร้อยหกสิบเอ็ดโดสเพราะว่าบางคนพ่อแม่เขาก็ไม่มีตังค์ เขาไม่มีอะไรเลยคุณเขาลำบากมากผมบอกไม่ต้องไปวิ่งหาไม่ต้องวิ่งหานโยบายคุณอยู่กับที่คุณล็อกตัวอยู่กับที่เดี๋ยวผมจัดการให้ผมให้จริงๆ เงินน่ะมันหาไม่ยากหรอกผมมีสมองผมอยากให้ทุกคนปลอดภัยผมไม่ได้มานั่งเพ้อเจ้ออ้าวโอเคจบ นี่คือสิ่งที่ผมทำแทนคุณแต่วันนี้ โมโดนา ที่ผมและทุกครอบครัวของผมในบริษัทมิสแกรนด์รออยู่ด้วยความหวังว่ามันกำลังจะมา เขาจะเอาเงินมาคืนผม แต่ผมยังไม่รับคืนตอนนี้ผมบอกโรงพยาบาลลาดพร้าวแล้วว่าชะลอดูก่อนเผื่อว่าเรามาลอกขอร้องสิทธิ์ของเราครั้งนี้ เราถูกทำร้ายเราได้สิทธิ์คืนแล้วเราจะได้ฉีดต่อเราจะต่อสู้กับความพยายามของเราอีกซึ่งความพยายามของเราบอกได้เลยว่าไม่มีวันไหนจะลดลงเลยเพราะพวกเราเป็นคนที่เราต้องอยู่ด้วยกันต้องใช้สมองผมบอกแล้วว่าเราจะต้องใช้สมองปลวกหนึ่งตัวไม่ทำให้บ้านพังปลวกนับร้อยนับพันล้านเดี๋ยวบ้านก็พังถ้าใครเห็นด้วยพิมพ์คำว่าเห็นด้วยพิมพ์คำว่าเห็นด้วยใครเห็นด้วยขอกดไลค์มาคนละสิบครั้งคนละสิบครั้งเพราะฉะนั้นผมยังดื้อที่จะไม่เอาเงินคืนแต่ผมก็ไม่รู้ว่าอย่างไรผมถามว่าถ้าให้เงินผมคืน แล้วเอาเงินผมไปตั้งนาน แล้วผมก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะพูดจากนี้เป็นต้นไป เราคงไม่มีโอกาสได้วัคซีนดีๆมันยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน มันลำบากเหลือเกิน มันยุ่งเหลือเกิน มันมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะเหลือเกิน เวลาพอจะมีวัคซีนก็เหมือนอีแล้งมาลงถึง ผมพูดตรงๆ ตั้งแต่เด็กผมเป็นเด็กบ้านนอก ผมไม่มีกินผมเป็นเด็กวัด ผมเดินขายหนังสือพิมพ์อยู่ริมถนนหน้าอังลีดูนัง ผมเดินขายมีวันหนึ่งผมเคยมองสภากาชาดไทยว่าถ้าผมหิวมากไม่มีข้าวผมจะไปขอข้าวเขากิน แต่วันนี้ ผมไม่ได้ขออะไรเลย ผมขอเหตุผลว่า ทะไร ทางกาชาดถึงทำแบบนี้ ทุกคนสงสัยไหมถ้าทุกคนสงสัยพิมพ์คำว่าสภากาชาดไทยสงสัยสภากาชาดไทยสงสัยสภากาชาดไทยพิมพ์แบบนี้ให้ผมทุกคนคนละห้าครั้งพิมพ์อย่างนี้ให้ผมทุกคนคนละห้าครั้งเราสงสัยเราถามได้เราเป็นเจ้าของประเทศมันเป็นสิทธิของเราเราสงสัยเราถามได้เราไม่ได้ไปทำอะไรเขาแต่เขากำลังมาเอาโมโดนาของผมไปซึ่งผมจ่ายเงินไว้นะแล้วผมจ่ายเงินส่วนตัวผมไม่ได้เอาเงินของใครและผมพยายามจะทำดีที่สุดเท่าที่ผมทำได้แล้วเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมมั่นใจเหลือเกินว่าผมกำลังถูกละเมิดสิทธิ์ สิทธิ์ต้องมีความทัดเทียมกัน สิทธิ์ต้องมีความเสมอภาคกัน สิ่งที่จะต้องเคารพกันคือสิทธิ มิใช่สิ่งที่คุณจะมีอำนาจเหนือกว่าใครด้วยอำนาจบางประการ คำถามที่ฝากทิ้งไว้ การที่จะทำให้ข้อหนึ่ง คำถามที่ฝากทิ้งไว้ สภากาชาดไทย ทำไมมี หนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดได้ เพราะ ผู้ว่าราชการจังหวัด ต้องขึ้นอยู่กับกระทรวงมหาดไทย แล้วทำไม สภากาชาดไทย ถึง มีหน้าที่หรืออำนาจในการ authorize เรียน ผู้ว่าราชการทุกจังหวัด ผมสงสัยใครสงสัยพิมพ์คำว่าสงสัยใครสงสัยพิมพ์คำว่าสงสัยทำไมโดยปกติผู้ว่าน่าจะขึ้นกับมหาดไทย คำสั่งที่สั่งได้น่าจะมาจากมหาดไทยทำไมสภากาชาดไทย เรียนคำสั่งถึงผู้ว่าราชการทุกจังหวัดได้ และทำไม สภากาชาดไทย ถึงใช้คำนี้ ที่มีความประสงค์จะซื้อวัคซีน ไปฉีดบริการให้กับประชาชน สรุป ถ้าตามคำที่ใช้ทั้งหมด ทุกคนคำว่าซื้อคือการซื้อขายถูกหรือผิดลองพิมพ์ดูผมถามว่าการที่ให้ใช้งบประมาณหรือภาษีของผมหรือภาษีของทุกคนมาสั่งซื้อของได้ เป็นหน้าที่ของหน่วยงานใด น่าจะเป็นหน้าที่งบประมาณแห่งชาติ น่าจะเป็นหน้าที่เกี่ยวข้องกับคนที่มีอำนาจในการใช้ เงินภาษีของเรา ถามว่า สภากาชาดไทย มี การ ใช้คำพูด เหมือนเป็นการระบุให้ ใช้เงินภาษีได้ อันนี้ผมแค่สงสัย ผมสงสัยผมก็เลยถามว่ามัน มันมันเป็นอย่างนี้ได้ เดี๋ยววันหลังก็ไม่ต้องมีกระทรวงอะไรแล้วแต่ใครจะสั่งใคร ผมแค่สงสัย เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องสร้างบรรทัดฐานชัดเจนไม่เช่นนั้น ต่อให้ผมโอนเงินส่วนตัว โอนเงินส่วนตัวเพื่อพนักงานทั้งหมดและครอบครัวพนักงานทำตัวดีที่สุดแล้วทำทุกอย่างแล้วผมก็ไม่ได้อยู่ดี เพราะว่ามันมีแบบนี้ จะมีผมไม่ได้ว่า สรุปสุดท้ายประเทศไทย หาวัคซีนไม่เจอ แต่ทหารรู้ว่าควรจะใช้โมเดอร์นา กาชาดไทยรู้ว่าควรจะใช้โมเดอร์นา และทำไมยังหาผลประโยชน์ บนความตาย เรื่องของวัคซีน ผมรู้ครับ สิ่งที่เราพูดทุกคนรู้ แต่ ทุกคน ไม่ให้สิทธิ์ ความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกัน แต่ผมจ่ายเงินไปแล้ว ยังไงผมก็จะเก็บไว้แบบนี้ ขอบคุณครับ